โอเคครับผมก็สวัสดีกันท่านผู้ชมทุกๆคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาไต่แรงกันเหมือนเดิมนะครับ ไม่ต้องสงสัยนะครับ หลังจากคลิปที่แล้วที่ผมได้อยู่แรง Epic สี่ทำไมตอนนี้เป็นแรง Epic ห้า เพราะว่าผมแพ้นั่นเองอืมแล้วก็แพ้ยับด้วย นี่ก็คือทีมที่ผมเล่นเนาะเออก็แพ้ไปแล้วค่อนข้างยับเลยสี่ตารวด แล้วก็ทำให้ผมรู้ว่าผมอะไม่สามารถที่จะ เล่นกวินได้ครับเออกวินนะเรียกกวินก็ได้ง่ายๆผมก็เลยต้องเปลี่ยนตัวเล่นนะครับ เพราะต้องบอกว่าเวลา re-rank อะผมไม่คิดว่ามันจะ re-rank ค่อนข้างที่จะสั้นมากนะครับ คือเราจบกันที่ ตำนานห้า เออตำนานห้าสี่ดาวมันมันรีผมมันเหลือแค่ Epic สี่อะเออทำให้ผมก็เจอพวกแบบ พวกพอๆกันที่ไม่ใช่ว่ามันอาจจะเป็นพวกดาวเยอะอะเออผมก็เจอบ้างไงเพราะว่าบางทีเขาเอามาดึงกันไงเกมมันก็เลยแบบค่อนข้างที่จะตึง ตึงกว่าที่เราเคยเล่นกันมาตั้งแต่แรกนะครับผมก็เลยต้อง เปลี่ยนตัวเล่นนะ รอบนี้ผมก็เลยจะมาเปลี่ยนเป็นเล่น thamuz ยาวๆเลยนะครับแต่ถ้า thamuz โดนแบนผมก็อาจจะเล่นจูลงบ้าง แล้วก็อาจจะเล่นกวินมั่งนะครับสามตัวนี้ก็จะสลับกันไปเนาะมันจะไม่แบบไม่เหมือนที่ผ่านมาที่เราเล่นจูลงกันตลอดแล้วนะครับ นี่นะครับผมก็เลือกไปเลยนะครับ thamuz แล้วก็ไม่ใช่ว่าผมเล่นไม่ดีด้วยนะผมก็ผมว่าผมก็เล่นดีแต่มันแบบทีมเรามันไอ้นั่นอะ คือถ้ามันไม่มีตัวยืนอะเออผมก็เลยว่ามาลองเปลี่ยนมาเล่น thamuz ดีกว่าน่าจะแบบโอเคกว่านะ ที่เจอมา แต่ก็ต้องรอดูครับว่ามันจะไหวหรือเปล่า พูดง่ายๆตอนนี้ทุกคนก็หิวกระหายกันทั้งนั้นอะแบบเจอแต่พวกแบบ อยากอะอยากอยากวินอะแบบหรือแบบพวกทรงทรงเก่งอะทรงเก่งเยอะอะ <laughs> ทรงเก่งเหลือเกินอะ เราก็เล่นของเราไปไงเออก็ไต่แรงแต่ผมว่ายังไงผมก็น่าจะได้ขึ้นไอ้นี่อยู่แล้วนะครับ แรงถัดไปจากตำนานอะ เออแต่ตอนนี้เราก็ต้องค่อยๆเล่นค่อยๆเก็บทีละตังทีละตรงทีละตานะ ส่วนทีมข้างนู้นเราก็จำตัวละครเริ่มแบบเริ่มเป๊ะหมดแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นสกง skill อะไรก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับ เออเดี๋ยวผมไปให้ดูว่ะเดี๋ยวรอผมเล่นจบตานี้ก่อนเดี๋ยวผมให้ดูประวัติประวัติการเล่น ที่ผ่านมาสี่ตาที่แพ้รวด <laughs> แพ้ยับจัดอะมีบัตรกันดาวก็ไม่ช่วยนะเออไม่ไหวไม่ไหวจริง ข้างแบบเขากดมาทีมทีมร้อยเลยอะ เราโซโล่ไงเราโซโล่เราก็เลยต้องสุ่ม เฮ้ยแต่ผมหยิบ thamuz มาแล้วยังไงก็ไหว แล้ว thamuz ผมก็เล่นมากสุดก็แค่ตาตาเดียวนะตาที่ผมเคยเล่นเมื่อซีซั่นที่แล้วที่ผมบอกว่าจูลงโดนแบน
The falling stars brought us here.
นะครับเห็นไหมแมตช์หนึ่งอัตราชนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไอ้นี่ผมยังมีไม่ครบเลย emblem อะยังใช้ emblem ฟรีอยู่เลยมั้งไม่ใช่ฟรีดิต้องบอกว่าเลเวลน้อยเออ เราก็มารอดูนะครับว่าทีมเราจะ เล่นได้หรือเปล่าแต่ผมอยากเล่นกับต่างประเทศมากกว่าคนไทยนะจริง ผมว่ามันมันกว่า มันกว่าเลยเล่นง่ายกว่าเนาะไม่รู้สิ เหมือนแบบอยากเล่นแบบอยากเล่นระดับโลกไงเออ มันนุกดีอะ ไม่อยากเล่นแค่เอเชียอยากเจอทุกแบบทุกประเทศอะแต่ส่วนมากผมว่ามันก็มีแค่นี้เนี่ยน้อย ญี่ปุ่นเขาจะตั้งชื่ออย่างนั้นไหมล่ะเนาะเออ อัพเซต อัพเซตนะดูชื่อดิญี่ปุ่นนะใช่เหรอเออ ใช่เหรอวะ เชดเอาวะ เราเอาอยู่วะ ติ๊กมาคนแรกครับไม่มีใครกดนะครับตอนนี้ทุกคนเหมือน เหมือนเพิ่งเล่นหรือเพิ่งแพ้อ้าวกดกันเฉยเราก็จะรอได้อะไรล่ะเราก็ต้องกดดิ <laughs> เฮ้ยมันเล่นคนเดียวหรือเปล่าวะเนี่ย มันใช้โทรศัพท์หลายเครื่องเล่นคนเดียวเปล่าวะ แม่งอยู่ๆจะกดก็กดพร้อมกันหมดเลยมันรอให้แบบเวลาหมดอะแต่ละคนอะนะครับเดี๋ยวเราดูดิว่าตัวเราเจออะไร อ๋อเราเจอตัวโอ้มีตัวมีตัวซับด้วยเออแต่ต้องบอกที่ผม เล่นตัวนี้มันนะ โอ้โหพูดเหมือนเล่นเยอะเนาะ <laughs> เล่นเล่นตั้งแต่ ซีซั่นสามสิบแปด คือตัวเนี้ยจูลงมันจะดีกว่าครับสำหรับผมคือจูลงอ่ะมันบางก็จริง เฮ้ยได้วะได้วะ ได้วะ คือจูลงมันบางก็จริงนะครับแต่จูลงมันมี skill ทั้งทำ ซี ซี แล้วก็ skill สองก็คือทำ damage แล้วก็ skill สามก็คือวิ่งนะครับ คือมันเลยแบบความคล่องตัวมันเลยสูงกว่า thamuz นะ thamuz มันมีแค่กระโดด คือถ้ากระโดดอย่างเงี้ยก็คือจบก็คือต้องรอเลย คือมัน มันเหมือนเป็นตัวแท้งขาตายมากกว่าตัวทำ damage ขาตายอ่ะ มันไม่สามารถพิวเหมือนจูลงที่ผมเล่นได้นะครับตัวนี้แต่ก็เป็นตัวทำ damage ได้ค่อนข้างดีแล้วก็ยืนได้ ตัวนี้น่าจะเป็นตัวมังกรเพราะว่า skill มันก็คือมังกร โอ้โหโคตรแรงเลยว่ะ แรงเกินน้อง ส่วน skill ผมก็จะเน้นหนึ่งนะเพราะว่าหนึ่งมันใช้บ่อยไงแค่นั้นเลยไม่มีอะไรมาก <laughs> skill สองไม่ค่อยได้ใช้ผมก็เลยเน้นหนึ่งแล้วกัน อันนี้คิดเองนะครับผม มันต้องคิดเองอยู่แล้วแหละเพราะว่าเราเล่นแบบด้วยจิตวิญญาณเดีย ถามว่าจะพาผมขึ้น ขึ้น rank สูงได้หรือเปล่า ไม่มีใคร ทำหน้าที่ได้แค่เฝ้า dark เฝ้าเต่า กระดองเต่ากุ๊กกุ๊ก นั่นมันไก่ไม่เกี่ยวกัน ดูดิแม่งโคตรแรงเลยนะ จะตายแล้วอะ อันแน่ อันแน่หิว หิว หิวจัด <laughs> กลับบ้านครับคนดู แป๊บเดียวนั้นเนี่ย เดี๋ยวก็มาใหม่ เฮ้ย ไอ้นี่เพื่อนเราจะโดนนะเนี่ย เอาสวย มากันหมดเลยวะ มังกรบินหนีแล้ววะ สวย ได้หนึ่ง ถือว่าตัดคนแบบตัดเลนให้เราหนึ่งตัวไง ตัดเลน เอ็ก พี ให้ โอ้โห เมดเราก็เสีย อุ้ย แต่ลาดได้วะ โอ้เจ๋ง บวกป่ะน้อง บวกไหม ไม่บวก แล้วมันก็เดินได้แค่นี้คนดูเนี่ย ดูสภาพมันเดินดิ <laughs> เต่าล้านปีอะ เดี๋ยวผมว่าผมจะไปเอาตังค์ที่ผมมีไปหยอด เอ็ม บี เอ็ม ให้หมดเลย แล้วผมก็ไม่รู้ด้วยว่า วิธีการหามันหาแบบได้แค่นั้นหรือเปล่า เพราะว่า เอ็ม บี เอ็ม มันไม่มีไง ผมว่ามันต้องหา เอ็ม บี เอ็ม มาเล่นอะ โอ้โห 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 ไอ้นี่ก็แรงนะเนี่ย แรงจัดเลยเนี่ย ช้างเอ๋อ คนญี่ปุ่นไง อาริกาโตโกไซมา <laughs> ผมจำธงญี่ปุ่นได้คนเนี้ย อยู่ๆก็หลงมา เราจะไม่ดันขึ้นไปนะครับ เพราะว่าเราเลื่อนเหลือ สองรอด ประมาณ เจ็ดสิบหกสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วกันประมาณเนี้ย เดี๋ยวเราก็รอให้เลือดเรารีเจนเต็มเลย <laughs> ไม่ต้องกลับบ่อ แต่แค่เราไม่ต้องไปสู้ แต่ก็ไม่ต้องเสียดายคลิปครับ คนดู คลิป เราเสียคลิปใช่ไหม ดีกว่าเราเสียชีวิต อืม เป็นไง คือผมไปเล่นแรงสูง มันก็ไม่แรงสูงเราผมไปเล่นมาผมต้องเดฟอะ คือทุกคนเล่นเป็นหมดอะ ไม่มีละไก่อะ <laughs> แล้วผมก็ไม่สามารถไปฝึกกีเวียนแบบรอบก่อนได้ที่ว่าเริ่มตั้งแต่แรงบอลไง มันก็เลยทำให้แบบประสบการณ์ในการเล่นเราค่อนข้างยาก ยากขึ้น ไม่ ไม่ค่อยมีเวลาในการแบบฝึกเลยอะ อ้าว ถึงเวลานอนแล้วเนี่ย <laughs> ใจเย็นนะน้อง พี่ขออีกตา พี่ขออีกตา เอาเพื่อน เฮ้ยเฮ้ยมังกรมา มังกรมา มังกรเลื้อยวะ แม่งรอดด้วย แต่ตัวเนี้ยตีมันนะ ตีทีจอสั่นอะ เดี๋ยวเราปั๊มตังก่อนคนดู ดูนะ ปับ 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 โห แป๊บเดียวสองร้อยอะ โอ้โห แป๊บเดียวสามร้อยอะ โอ้โห ถ้ามีสี่ร้อยนี่ได้สี่ร้อยไปแล้ว ผมบอกเลยผมรวยจัด ช็อตเนี้ย โคตรรวยอะ เออ รู้แล้วน้อง เห็นไหมเนี่ยมันมีคนมาอยู่ตลอดเนี่ย จะดันยังไงล่ะ มาฆ่ามันใหม่ดิ ไม่ตี กูสู้ไม่ได้ นี่ หมดนอนหลับอะไรขึ้นนักหนาไปเลยตอนเนี้ย <laughs> คือมันเพิ่งรีแรงไงวันแรกเราก็เจิมเลยครับคนดูแล้วก็เจิมไปเยอะด้วยแล้วก็แพ้เยอะแค่นั้นเอง ก็เลยต้องเม้มหน่อยผมไม่อยากตายฟรีไง ก็อยากรู้ไงว่าตัวเองแบบจะเล่นได้หรือเปล่า แต่ผมว่าจูลงตีแรงกว่านะ ไม่แปลกที่ผมเอามาได้อะทุกทีที่เจอกันอะ ตัวนี้มันเหมือนแบบแอบแอบเปาะแอบเปาะความรู้สึกอะ คราวนี้ก็น่าจะแตกครับ ไอ้นั่นน่าจะมาการเลนไม่ทันอยู่แล้ว เอามาละเอามาละเอามาละ ถ้าผมเป็นจูลงผมสู้ไปแล้วแต่มันไม่ใช่จูลงอะดิ ต้องถอยอะดิไม่ใช่จูลงอะเกือบแตกโอ้โหอีกนิดนึงเพื่อนโทษทีได้แค่นี้ ได้เท่านี้จะเอาเข้าไหน เฮ้ยไอ้นี่มันโค้ดหรือเปล่าวะเนี่ยมันโค้ดปลอมตัวมาหรือเปล่าวะ ติ๊กไม่หยุดเลย ติ๊กตั้งแต่ต้นเกมอะ โจมตีนู่นโจมตีนี่อะ ขอคนช่วยเหลือสักตัวโอ้โห สามสี่คนมองไม่เห็นงี้นะอยู่บนหมดเลยนะน้อง ไอ้นี่ก็จะดันนะเนี่ยมังกรอะ <laughs> แต่ก็วัดเวทกันมันดีอะ แรงพอๆกันอะ อันเน่ โอ้โหตายซะด้วยทีมเราชิบหายแล้ว มันก็ใช้ skill เคียวมันอย่างเดียวเลยเนาะ <laughs> skill แห่งความมืดอะ เนี่ยมันได้ใช้บ่อยครับ skill หนึ่งอะตัวเนี้ย แต่ตีมันก็ตีมันเนี่ยแต่มันดูตีไม่แรงไงความรู้สึกนะความรู้สึกผม หรือมันเป็นที่ skin ก็ไม่รู้ โอ้โหเป็นไงล่ะ โค้ชอะโค้ชสอนตลอดอะ เอาแล้วโดนลานกันแล้วช็อตนี้ใครจะได้หรือเปล่าเราจะได้ไหมสวยเราได้ โอ้ยเอาว่ะ โค้ชโค้ชเล่นเป็นว่ะ โค้ชสอนให้ด้วยอะ โหตอนนี้แบตก็จะหมดแล้วนะครับช็อตนี้ ยังไงต่อยังไงดี อายิโนโมโตะ กะโลโกโก โอโอ <laughs> อะไรวะเนี่ยไม่เกี่ยวละ โดนไปดี โดนไปดี อืม มาเลยน้องมาเลย ขอแค่บอก แต่ผมสู้เขาไม่ได้จริงๆนะ แค่โดนชุดเดียวมันก็จะตายแล้วเนี่ย ถอยตลอดอะบอกเลยว่าโคตร safe อะเล่นอะ ถอยกลับบ้านทำไม มาดิกากาเข้ามาในป้อมอะกาเข้ามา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 โดนนะโดนนะโดนนะอย่างเงี้ยโดนนะ โดนนะโดนนะ เออ สวยเลือดเกือบเต็มถือว่าแตกครับผม อืมเรียบร้อยไม่เอาหนึ่งแต่เอาถึงสองนะคีปมาพอดีด้วยช็อตนี้เคลียร์คีปได้ต่อ ต้องรีบย้ำครับคนดูเดี๋ยวแบตหมด ทางที่ดีมือถือห้ามชาร์จไปเล่นไปเนาะเพื่อ เพื่อสุขภาพแบตที่ดี <laughs> อนามัยเฉยอนามัยมือถือจะได้อยู่กับเรานานๆเนี่ย เฮ้ยแต่มีคนดูที่บอกว่าภาพผมไม่ดีคือจริงๆอ่ะเครื่องมันร้อนครับตอนนั้นนะเหมือนมันเหมือน iOS มันยังไม่ดีไง ถ้าดูผมตลอดผมจะพูดตลอดเนี่ย ว่าเครื่องมันร้อนอ่ะมันมีคลิปนึงอ่ะที่ร้อนจัดเลยผมก็เลยปรับปรับภาพคือกากสุดอ่ะอันนี้คือปรับระดับ เอช ดี เลยเนี่ย คราวนี้ก็น่าจะชัดแล้วน่าจะไม่กากแล้ว แล้วผมก็ไม่ได้โหลดทรัพยากรหมดด้วยผมโหลดแค่แบบแค่เล่นพื้นฐานพออะ ไม่ได้แบบเอาแบบ ร้อยจิกอะเออเอาแค่หนึ่งจิกอะพอเฮ้ยเพื่อน เอาไง เปิดดิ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  โอ้โหแบตแบต <laughs> ใจเย็นนะใจเย็นนะแบตเตือนแบตเตือน เอาเอาเอาเนี่ย ตอนนี้ก็ผ่านไปแล้วนะครับเกือบสิบนาทีผมได้ไปแค่สองศูนย์เอง <laughs> ดูดิแป๊บเดียวจะตายแล้ว อืมกลับดีกว่าไหม หรือจะบวกเพื่อนเอาไงงงละเฮ้ยเอาเอาได้นะเอาได้นะ อุ้ยตายแล้วตายแล้วผมดักก่อนเลยว่าผมดักก่อนนันติเพิ่มเลือดโอ้โหมันยิงฟรีดิอย่างเงี้ยถอยดิ สวย กลับดีกว่า เขาเรียกว่าเอาไว้แบบแค่แค่ค้ำไงค้ำไม่เฉย <laughs> ลำบากนะตัวเนี้ยผมว่าเดินยังเดินแบบโอ้โห เต่าอ่ะเดินเหมือนเต่าอ่ะ นี่มันนักกล้ามอ่ะเดินแบบนักกล้ามอ่ะไม่ไหวอ่ะ อืม ดันยาวเลยครับตรงนี้ ไม่มีใครมาก่อกวนเราได้ เพราะเราชนะเลนแบบยับแล้วมันก็ไม่ได้ชนะหรอกชนะแค่คลิปนะตัวก็ไม่ได้ชนะนะแต่ก็ทีมเราดีกว่าไง ลายเด้งเฉย เอาไหมเพื่อนเอาไหม แต่ผมว่าไม่ได้ว่ะถ้ามันลงมามันลาดผมอะป่าเราไม่มาไง ถ้าป่าเรามาก็โดนดิ โอ้ยโจมตีรอดอะไรครับน้องมึงดูดิเขามากันนั่นเดี๋ยวเขามาลาดกันแล้วน่ะ เห็นไหมหน้าป่าเขามาป่าเรายังไม่มาเลยเป็นหรือเปล่านี่ เป็นหรือเปล่าเป็นหรือเปล่าล่ะเอาดิเอาดิเอาดิเพื่อนเพื่อน มาแล้วมาแล้ว ปีศาจมาแล้ว เอาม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 าเขาตายแล้วมามาเอาหลอดมา น่ะแล้วก็ไม่มีคนช่วยผมตีคนดูดูดิ เดี๋ยวกดออกเกมนะ ไม่มาช่วยตีอ่ะ เออ ติ๊กไปเรื่อยอะเราอะดูจังหวะไม่เป็นเลยอะติ๊กไปเรื่อยอะดูดิป่าเราดักฆ่าไม่ต้องตีละ อ็อบเจกต์อะ <laughs> เดี๋ยวเราตีเองไง เออของนี้ก็สองชิ้นครับ ก็เต็มแล้ว ไม่มีใครตามหลอดเลย เป็นหน้าที่เราสินะ มันสั่งมันสั่งกันเก่งจริงวะพวกเนี้ย นี่มันอาหารตามสั่งนี่หว่า สวย นี่ก็เป็นรอบชนะครั้งแรกนะครับสำหรับวันรีแรงค์วันแรก เล่นมาต้องนานแพ้ตลอด ไม่เคยชนะเลย นี่น่าจะเป็นตาแรกของเรา ของผม ไม่ใช่ของเรา ของผมคนเดียว เอาเพื่อน เอาเอาเอาอีกป้อม อีกป้อม การันตีชนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ถามว่าเดือดขึ้นไหมเดือดขึ้นเยอะเลยอะแบบไม่ใช่ตบไก่อะ <laughs> ไม่ใช่ตบไก่อะ มาดิ มาดิ เคลียร์คลิปก่อน เคลียร์คลิปก่อน หิว หิว ป้อมบนเพื่อน ป้อมบน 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 เห็นเปล่า เห็นเปล่า ตัวยิงหิวได้คิวอะ ถ้าตัวยิงเห็นได้คิวเราก็จัดการเองอะดีอย่างเงี้ย เรียบร้อยครับ สามป้อมแตก อืม ทุบหนึ่งทีเข้าไหมล่ะ เข้าไหมล่ะ skill อะเข้าไหมล่ะ ไม่เข้าหรอกน้อง เอาตีเลยครับ ตีเลยครับ ตีเลยครับ เดี๋ยวผมแทงให้ครับ ตีเลยครับ ตีเลยครับ ตีเลยครับผม เรียบร้อยครับผม ชนะตาแรก โอ้โห โคตร โคตรมึนอะ พูดอย่างดีจะเล่นกวินเนี่ย เออ สุดท้ายต้องมาเล่นตัวอื่น มาลอด <laughs> thamuz ไม่ใช่มาลอดนะครับ ก็ห้าดาวไอ้ คิวฉายเดี่ยวสังหารฮีโร่ เป็นไง โคตรเท่ เจ็ดจุดหก โอ้โห น่าจะน้อยสุดเลยมั้งเนี่ย โอ้ มีคนน้อยกว่าเรานะครับ เออ ก็แล้วแต่ไม่เป็นไรครับ ก็ถือว่าชนะกันไปเนาะ ข้างนู้นก็จะยับยับหน่อย เพราะว่าฝีมือพอๆกันหมดนะครับ ตอนนี้จังหวะไข่ดาบตัวดีก็ได้เปรียบ เดี๋ยวผมพาไปดูเขาเรียกอะไรวะ ประวัติที่ผมเล่นนะว่า เป็นไงนะครับ เนี่ยผมเล่นมาแล้วนะ อันนี้ตาที่ห้านะครับ เนี่ยตาที่สี่ ผมว่าคิวไปสิบเอ็ด ตายไปห้า แต่ก็แพ้อยู่ดีครับ ไม่ไหว เนี่ยมันก็จะประมาณเนี้ย อันนี้ผมก็คิวไปสี่ ตายไปสี่ เห็นไหม มันก็จะเจอแบบเนี้ย คือพูดง่ายๆว่ามัน มันเล่นไม่ได้ครับคนดู แล้วมันเป็นตัวที่ต้องใช้เงื่อนไขเยอะ อันนี้ก็โดน โดน โดนแบน ผมก็เลยเล่นจูลง โดนด่าอีกด้วย อันนี้ก็ เล่น อืม ก็เลยว่าเปลี่ยนมาเป็น thamuz ดีกว่า ก็คือไม้แรกก็จะเล่น thamuz นะครับ ไม้สองก็จุลง ไม้ที่สามก็กวินนะครับ ก็โอเคผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ